สวัสดีครับ Top's Plant นะครับแอดท็อปเองนะครับ วันนี้มากันที่เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะฮะวันนี้มากันที่ ICONSIAM นะครับวันนี้มีงานที่น่าสนใจมากเลยสำหรับสายเขียวนะครับ อย่างพวกเรานะฮะก็จะคืองาน Green Garden Market นะครับซึ่ง ข้อดีคือยังไง คือข้อดีคือมาเดินในห้าง <laughs> คือเดินด้วยบรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับก็มีทั้งหมด 15 ร้านนะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดจะพาไปดูแต่ละร้านแล้วก็ไปทำความรู้จักกับแต่ละร้านกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับ ครับวันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับกับพี่แจ็คนะครับร้านแรกของเรานะครับ Seven Trees นะครับพี่แจ็คสวัสดีครับสวัสดีทั้งครับผมสบายดีนะครับ
สวัสดีครับผม
พี่แจ็คให้พี่แจ็คได้แนะนำว่าวันนี้นำนางเอก
ได้
พระเอกอะไรมาบ้างนะครับนี่ตัวนี้เลย <laughs> ตัวนี้เลย
นี่ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยเป็นนางเอกของที่ร้านมีลูกๆประมาณสี่หน่อนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นนางเอกเลยนะฮะ
ครับ ซูมไปดูที่นอนนะฮะ
ซูมเลยนี่ครับ นี่นะฮะ ครับผม
ครับพี่แจ็คเรามีอันนี้คือเขาเรียกว่ากล้วยแดงอินโดด่าง
ถูกต้องครับเป็นแดงอินโดครับพี่
ตอนนี้ถือว่าราคา up ขึ้นมาแบบพอสมควรเลยนะพี่แจ็คนะคือผมก็ตามมาเรื่อยๆจนตอนนี้แบบโอ้โหแล้วล่าสุดไปนี่สรุป10
ราคา อัพแรงมาก ครับ
ล้านใช่ไหม
10 ล้านครับผม
นี่คือต้นนี้
ต้นนี้เลยครับต้นนี้เลย
ต้นแบบเดียวกันแต่ว่าพี่แจ็คไม่แพงขนาดนั้นครับตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่แจ็ค
ไม่ 600,000ครับ
600,000ปั๊บมารับกลับบ้านได้เลย
มารับกลับบ้านได้เลย
นะครับแล้วพี่แจ็คมีอะไรอีกครับที่จะแนะนำครับผมครับไปครับไปดูกัน
ก็จะมีที่แนะนำเลยเป็นตัวพระเอกเหมือนกันตัวนี้เชิญมาเลยครับ
ครับ
นี่เลย
โอ้โหข้างหน้านี่เลย
ตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Albo Japan นะครับ
เนาะ เป็น
Albo Japan ตัวนี้
เพราะ อัลโบเนี่ยผมเข้าใจถูกไหมพี่แจ็คมันมี2แบบ
ถูกต้อง
ฮอลแลนด์กับ Japan
ถูกต้องอย่างฮอลแลนด์เนี้ยใบเขาจะบางกว่าใช่ไหมฮะส่วน Japan เนี่ยใบเขาจะหนากว่าความพลิ้วความอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้
ใช่ไหมครับอ๋อ ครับ อืม อืมครับ
คนส่วนมากเขาจะเล่น ฮอลแลนด์
อืมเพราะอะไรครับพี่แจ็ค
แต่ตอน ใช่ เพราะว่าฮอลแลนด์เนี่ยคือเขาอะไรเขาเรียกว่าใบเขา smooth กว่าใบเขา smooth กว่าแต่จริงแล้วมันทั้งสองอย่างก็เล่นได้ทั้งคู่นะครับแล้วแต่ที่คนชอบถูกต้อง
อ๋อ ครับผมแล้วแต่คนชอบ ผมเข้าใจถูกไหมพี่แจ็คว่าอันนี้ในถามเป็นความรู้นะครับบอกว่าฮอลแลนด์เหมือนจะแบบใบหนากว่านิดนึงแข็งแรงกว่าคนเลยนิยมเลี้ยงมากกว่าเพราะว่าไม่ต้องไปประคบประหงมเขามาก
ได้ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ ใช่อย่างฮอลแลนด์เนี้ยก็ต้องแบบว่าเหมือนแบบว่าเราเลี้ยงลูกเขาอะเนาะแบบว่าเหมือนเราเลี้ยงลูกของเราเนี่ยแหละคือเราต้องดูแลอย่างเงี้ยแต่
ใช่ไหมฮะ <laughs> ครับครับ ครับ
ส่วน Japan เนี่ยเราก็เลี้ยงแบบว่าลูกโตแล้ว
อ่า
สบายๆครับผม
อ๋อครับแต่ว่าในเรื่องของริ้วของลายอะไรเขามันมีความแตกต่างไหมครับพี่แจ็ค
ริ้วของลายก็มีความแตกต่างครับพี่
อ๋อครับ
มีความแตกต่างคือความเข้มความ ลวดลายของเขาเนี่ยคือก็จะต่างกันนะครับอย่าง
ครับ
Japan เนี่ยก็ดูลวดลายของเขาบางทีก็จะมา
อืม
half ครึ่งบางทีก็จะมา
อืม
ลายนี่คือเขาจะไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นส่วน
ครับ
Albo Holland Albo Holland ก็จะแบบว่า
คืออันนี้เทียบกันเห็นเลยระหว่าง อันนี้
ฮอลแลนด์กับ Japan
อะไรกับ Japan ให้เห็นเลย
ครับ ก็คือใบสีเขาจะส่วนมากสีเขาจะอ่อนกว่า
ครับ อืม
แต่เบาเขาจะผิวบางผิวแค่นั้นเองครับผม
อืมอืมอ๋อครับก็คราวนี้ขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับว่าเรามือเย็นแค่ไหนถ้ามือเย็นนิ่งๆก็เลี้ยงญี่ปุ่นได้
ครับ ชอบ ใช่ <laughs> เลี้ยงถูกต้องครับ
<laughs> เพราะรู้สึกว่าลายของญี่ปุ่นจะแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรวากิวเป็นเนื้อเป็นใช่ไหมครับลายหินอ่อน
วากิวใช่คือมัน ใช่คือมัน สวยสวยสวยมากใช่คือ
สวยกว่าเนอะเออบางคนก็
ผมแนะนำนะ
ครับพี่แจ็ค
บางทีเราพูดไปไม่เห็นภาพให้มาดูภาพได้เลยมาดูตัวจริงได้เลย
ครับ อ่า
หรือไม่ก็ไปที่เพจ
ครับ
Seven Tree เข้าไปดูในนั้นคือจะเห็นในรูปจริง
Seven Trees ได้เหมือนกัน
ๆ เลยนะครับหรือไม่ก็ไปที่ตลาดแสงอารีวันนี้เราออกกันที่
ครับ แสงอารีด้วย
ICONSIAM
แล้วก็จตุจักรก็ด้วยเหมือนกันพี่แจ็คก็ไปทุกวันอังคารถึงพฤหัสเหมือนกันครับครับผม
ด้วยครับ ทุกวันอังคาร ถูกต้องครับไปแค่ทุกวันอังคารวันเดียว
ครับผม อ๋อวันอังคารวันเดียวถ้าไปวันพุธพฤหัสไม่เจอนะ
ใช่ พุธพฤหัสไม่เจอครับครับ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าที่จะไปหาพี่แจ็คนะครับหรือว่าคุณไปที่ร้าน Seven Trees ก็ไปทุกวันอังคารที่จตุจักรนะครับหรือว่าตลาดแสงอารี
ทุกวันอังคารครับผม แสงอารีครับ
นะครับหรือช่วงนี้ถ้าสะดวกก็แวะมานี่เลย
แวะมานี่เลยไอคอนสยามนะฮะ
ICONSIAM เลยนะครับให้พี่แจ็คได้มาช่วยแนะนำ
ครับผม
นะครับแล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมมาคุยเรื่องราคาก่อนได้นะฮะ
ไม่มีปัญหาเราถ้ามาจากเพจคุณพี่นะ
<laughs> เพจ Top Pants นะ Top Pants นะพี่แจ็คครับ
เพจ Top Fan Top Fan นะ มาได้เลยครับ ผมให้พิเศษเลยครับ
นะครับ
มาเลยนะ
อ้าวแฟนเพจรู้แล้วนะรีบพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วย
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยรีบมาเลยครับ
ว่างๆไม่รู้ทำอะไรรีบ
ครับผมหรือไม่ถ้าอยากติดตามเข้ามาในเพจ
มางานนี้กัน ครับ
Seven Tree
ครับผม
Seven Tree เลยครับแค่นั้นเอง
ก็เข้าเพจไปได้ด้วยเหมือนกัน Seven Trees นะครับไปบางทีไปคุยก่อนนะพี่แจ็คว่าต้นนั้นยังมีอยู่ไหมเอ๊ะ
ทักถามก่อน
ดูจากคลิปมาแล้วแล้วมันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อ๋อผมลืมแนะนำตัวนี้ไป
นะครับ ได้เลยครับได้เลยครับไหนตรงไหนครับพี่แจ็ครบกวนครับ
นี่ตัวนี้
โอ้โหอันนี้ไม่อยากจะถามราคาเลยหูเขาเรียกว่าหูช้างด่างเหลืองผมเข้าใจถูกไหมพี่แจ็ค
อันนี้ หูช้างด่างเหลืองแต่อันนี้ผมเอามาโชว์เฉยเพราะว่าตัวนี้ขายแล้วขายวันนี้แล้ววัน
โอ้เนี่ยดูลายสิครับโอ้โหพี่แจ็คโชว์ลายสวยมากเลย
โชว์ลายไหมฮะ
นะครับตัวนี้
ตัวนี้หูช้างครับ ตัวนี้อยู่ที่เบาๆครับ 1220,000 ครับ
โอ้ <laughs> 12 อย่าง 120K
ครับผม จ้าอันนี้ขายแล้วนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้มีไซส์กลางมีไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ
อันนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ ครับ พี่แจ็คครับอันนี้คือยังที่สวนยังมีถ้าสมมติสนใจสอบถามไปได้โอเค
ยังมีสอบถามได้เลยครับติดต่อได้เข้ามาได้เลย
โอ้โหเห็นแล้วเดี๋ยว วิ่งเอากลับบ้านได้ไหม <laughs> โอเคอันนี้สวยจริงอันนี้นะครับก็คือตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับสูงขึ้นตามเนอะนะครับพี่แจ็คแล้วในส่วนของการเลี้ยงสำหรับเป็นความรู้สำหรับคนที่เลี้ยงอันนี้คือโลคาเซีย
ใช่ครับผมใช่ครับ ครับผม
ควรจะเลี้ยงเขายังไงครับพี่แจ็ค
ถูกต้องก็ผมแนะนำเลยนะพยายามเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงแดดเลยเลี่ยงแดดเลยเพราะว่าใบเนี่ยเขาจะไหม้เพราะว่ามันจะไม่คุ้มกัน
ครับ อืม
ส่วนเรื่องดินเนี่ยเราอย่าใช้ดินแบบพวกดินก้ามปูไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยเพราะว่า
แน่นๆไม่เอาเนาะไม่เอาต้องโปร่งๆเนาะครับครับ
ไม้เขาไม่มีอากาศหายใจ เพราะฉะนั้นเราใช้ดินดีสุดคือ
อืม ครับ
เป็นพวกดินแคคตัสอะไรพวกนี้โปร่งๆนะฮะหรือไม่ก็เพอร์ไลท์โรยรอบข้างบน
อ๋อครับครับ อืมครับครับ
เราอย่าใช้ดินก้ามปูผสมไม่เอาเลย
ครับครับคือ
เพราะว่ามันอันนี้เป็นส่วนของไม้ด่างนี่จะคนละส่วนกัน
เพราะว่าคือไม้ด่างเขาอ่อนแอกว่าปกติอยู่แล้วเนาะบางทีเราวัสดุปลูกเราไปแน่นไปอะไรไปไม้
ถูกต้อง ใช่ไม่ได้เลยคือถ้าพลาดนี่คือแบบว่าโอ้น้ำ
มีปัญหาเลย งามไส้
ตาไหลเลยครับ <laughs> ครับผม
<laughs> งานเข้าเลย นะครับได้ครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้จากพี่แจ็คนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมือเย็นละมือเย็นตัวจริงนะครับโอ้โหนี่ดูสิงามขนาดนี้นะครับก็พี่แจ็คก็ดูแลที่สวนอยู่นะครับอ่ะก็
เย็น
สำหรับร้านแรกของเรานะครับ Seven Trees ผ่านไปแล้วพี่แจ็คมีฝากเบอร์โทรอะไรไหมครับครับผม
ครับผมได้ครับ ก็ถ้าติดต่อมาก็เข้ามาเพจ Seven Tree นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าผมฝากเบอร์โทรไว้ด้วย 065-989-9589 ครับ แจ็คนะครับ
นะครับเป็นเบอร์พี่แจ็คนะครับโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับร้าน Seven Trees ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยอย่าลืมแวะกันมาดูนะครับขอบคุณพี่แจ็คอีกทีนะครับขอบคุณนะครับพี่แจ็คครับ